สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน 2566 ติดตามข่าวสารกันนะครับ แล้วก็แน่นอนคลิปวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นเรื่องราวและบทสัมภาษณ์พิเศษของลิโอเนล เมสซี่ครับหลังจากได้บทสรุปแล้วว่าเมสซี่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวานเมสซี่ก็สัมภาษณ์ช่วงกลางดึกตามเวลาบ้านเราเนี่ยก็ไปพูดคุยกับทาง 2 สื่อกาตาลันครับ Diario Sport แล้วก็ Mundo Deportivo นะบอกเหตุผลเล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและทำไมเขาถึงต้องรีบตัดสินใจทำไมไม่ใช่บาร์ซ่าแต่เลือกอินเตอร์ไมอามี่เราจะได้ฟังจากปากของเมสซี่นะคือผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาแปลหรือยังนะครับแต่ว่าผมแปลบทสัมภาษณ์นี้เองก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียววันนี้อาจจะใช้เวลาตลอดทั้งคลิปเกือบๆ20 นาทีนะในการเล่าถึงบทสัมภาษณ์ของเมสซี่ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้รู้ถึงหลากหลายเรื่องราวแฟนๆบาร์ซ่าอาจจะรู้สึกหงอยหน่อยนะที่หลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้แต่ว่าพอมาฟังจากมุมของเมสซี่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นนะครับคือตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้สึก เสียใจอะไรนะจากตอนที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้แต่แรกอยู่แล้วว่าจะต้องกลับมาบาร์ซ่าให้ได้แล้วก็รู้ว่าโอกาสเนี่ยมันค่อนข้างยากแต่ด้วยการรายงานของสื่อมันทำให้เราเริ่มมีความหวังมากขึ้นแต่สุดท้ายมันก็พังทลายลงไปแล้วยิ่งมาตอกย้ำจากคำพูดของเมสซี่เองอีกเนี่ยมันยิ่งโอ้โหทำให้จิตใจตอนนี้เรียกได้ว่าได้รับการกระทบกระเทือนนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจสักพักหนึ่งแต่ก็เข้าใจการตัดสินใจในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาฟังฉบับเต็มเนี่ยพร้อมกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th ฝากช่องทางในการติดตามเพิ่มเติมกับเตะจุดโทษครับมีทั้ง Facebook แล้วก็ใน TikTok วิเคราะห์ให้ทัศนะฟันธงสกอร์ฟุตบอลลงคลิปทุกวันนะครับแล้วแต่สะดวกเลยจะติดตามตามช่องทางไหนก็ได้ลงคลิปเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอล Easy VIP แหล่งรวมความสนุกที่มีให้เลือกมากมายหลายรายการใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมกับช่องทางของผมก็ติดต่อ inbox หลังไมค์มาได้เลยนะครับ บทสัมภาษณ์ของเมสซี่เนี่ยมาในช่วงกลางดึกเลยประมาณสักตี 3ถึงตี 4นะผมก็เข้านอนไปแล้วตั้งแต่ เที่ยงคืนนะครับไอ้ที่ผมรับรู้ ล่าสุดเนี่ยก็คือ Here we go จากฟาบริซิโอโรมาโน่นะแล้วผมก็นอนนะครับแล้วว่าผมเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงประมาณสักเวลา ตี 4นะคือผมเป็นแบบนี้บ่อยมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเวลามีข่าวใหญ่ๆเวลามีเรื่องมีปัญหาหรือว่ามีดีลใหญ่ๆเกิดขึ้นประมาณสักตี 3ตี 4เนี่ยผมจะสะดุ้งตื่นตลอดนะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะครับเป็นแบบนั้นจริงๆหลายคนที่ตามเพจผมเนี่ยก็น่าจะพอ เห็นอยู่บ้างว่าเอ้ยทำไม บางครั้งมี big deal ผมตื่นมาโพสต์ตอนตี 3ตี 4คือไม่ได้ตั้งเวลาปลุกเอาไว้นะคือมันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอาจจะเป็นเพราะว่า ในจิตใจเรามีความภาวะพะวงอยู่แล้วควบคู่กันไปก็อาจจะเป็นเหตุผลนั้นนะซึ่งอินเตอร์ไมอามี่ก็ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าได้ทำการปิดดีลลิโอเนลเมสซี่เรียบร้อยนะเขาก็ทำคลิปสั้นๆเพราะว่าเมสซี่ยังไม่ได้เดินทางไปยังไม่ได้มีภาพโปรโมทภาพเปิดตัวแต่ก็ใช้การตัดข่าวนะจากสื่อต่างๆเนี่ยเอามาลงร้อยเรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าเมสซี่ไปตกลงกับทางอัลฮีลาวเตรียมจะย้ายกลับบาร์ซ่ามีการพูดคุยเจรจานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายจบลงด้วยการกลายเป็นนักเตะของอินเตอร์ไมอามี่นะอันนี้ก็ official แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เมสซี่แล้วก็คุณพ่อของเขารวมไปถึงครอบครัวเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ไมอามี่เพื่อทำการเปิดตัวต่อไปนะบทสัมภาษณ์ของเมสซี่ครับโอ้โหก็ใช้เวลาพอสมควรผมแปลมาเนี่ยก็เกือบเกือบ ชั่วโมงเศษๆ ในการแปลบทสัมภาษณ์นะครับอาจจะไม่ได้ครบถ้วนทุกคำพูดแต่เป็นใจความสำคัญทั้งหมดที่เราควรรับรู้จากปากของเมสซี่นะก็กับ2สื่อสปอร์ตแล้วก็มุนโดเดปอร์ติโบแต่ว่าผมเนี่ยจะรวบรวมมาเอาไว้นะในที่เดียวกันเลยก็คือจะพยายาม เหมือนกับ ประกอบบทสัมภาษณ์ของทั้งสองที่เนี่ยเอามาให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหลายๆคนที่ฟังเนี่ยจะได้ไม่สับสนนะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับก็เริ่มต้นจากการตัดสินใจเลือกย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เมสซี่บอกว่าการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย ไม่ใช่การย้ายกลับบาร์ซ่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากๆสำหรับผมนะผมอยากกลับไปที่บาร์ซ่าจริงๆผมตื่นเต้นมากกับความเป็นไปได้แต่ในทางกลับกันหลังจากที่ผมได้สัมผัสกับสิ่งที่เจอมาตอนย้ายออกผมจำได้ดีถึงเรื่องราวเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 เมื่อ 2 ปีก่อน ผมไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว ผมไม่อยากเจอกับสถานการณ์เดิมอีก และผมก็ไม่อยากฝากอนาคตไว้กับมือคนอื่น มันยากมากๆกับประสบการณ์ตอนที่ผมออกจากบาร์ซ่า มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเกลียดสุดๆ ผมตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่ ลูกๆของผมก็ตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ โรงเรียนใหม่ ผมต้องทำให้ได้ ผมก็เลยต้องรีบตัดสินใจอนาคตของผม ผมไม่อยากที่จะต้องไปบอกลูกๆของผมว่าเฮ้ยเราจะได้ย้ายกลับบาร์ซ่าแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเลือกที่จะเงียบดีกว่า ผมไม่เคยต้องการย้ายออกจากบาร์ซ่าเลย มันยากจริงๆ แต่ว่าครอบครัวก็ยังสนับสนุนผมเสมอ และมันเป็นการตัดสินใจร่วมกับครอบครัว ไม่ใช่แค่ของตัวผมคนเดียว พวกเขาเนี่ยมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะเสียใจมากๆ ที่จะต้องจากบาร์ซ่าไปก็ตาม ผมเนี่ยได้ยินมาว่าลาลิก้าได้มีการอนุมัติทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเกิดขึ้น บาร์ซ่าต้องขายนักเตะหรือว่าต้องลดค่าเหนื่อยผู้เล่นภายในทีมเพื่อที่จะได้เซ็นสัญญากับผมให้ได้ แต่ผมไม่อยากเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นแล้ว ตอนที่ผมต้องย้ายออก ลาลิก้าก็บอกว่าสามารถลงทะเบียนผมได้เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ทำไม่ได้ ผมพูดตามตรงนะ ผมไม่รู้ว่าบาร์ซ่าได้ทำทุกวิถีทางแล้วหรือยัง สโมสรในวันนี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถยืนยันได้แบบ 100% ว่าผมจะกลับไปได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เนื่องด้วยสถานการณ์ของสโมสรที่กำลังเผชิญอยู่ ผมแน่ใจว่ามีบางคนในบาร์ซ่าที่ไม่ต้องการให้ผมย้ายกลับไป เพราะผลเสียที่จะกระทบกับเศรษฐกิจของสโมสร ความจริงแล้วเนี่ยผมพูดคุยกับโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยน้อยมากๆ ผมให้เต็มที่เลย 1-2 ครั้ง ส่วนใหญ่ผมจะติดต่อกับชาบี เอร์นันเดสมากกว่า เรามีการพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่ผมจะย้ายกลับไป ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าตอนที่มีข่าวเนี่ยเราก็พูดคุยกันว่าชาบีอยากให้ผมกลับไปจริงหรือเปล่า แล้วมันก็จะดีสำหรับทีม ดีสำหรับโค้ชจริงๆใช่ไหม เราติดต่อกันตลอด ผมต้องการตัดสินใจด้วยตัวผมเอง และนั่นคือสาเหตุที่ผมไม่กลับไปที่บาร์ซ่า แม้ว่าผมจะรักสโมสรมากๆก็ตาม เอาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่จบเดี๋ยวมีต่อ เอาถึงตรงนี้ก่อนนะ ก็จุดแรกเป็นไปตามที่ข่าวรายงานเลยว่าเมสซี่ไม่เชื่อว่าบาร์ซ่าจะลงทะเบียนเขาได้ นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมสซี่เนี่ย นะครับปฏิเสธแล้วก็ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่คือ ตอนแรกผมก็ค่อนข้างเดือดตอนที่ผมพูดว่าเฮ้ยแล้วทำไมแบบไม่รอหน่อยให้บาร์ซ่าจัดการเรื่องของการขายนักเตะเพื่อลดภาระ ค่าเหนื่อยแต่พอมาฟังเมสซี่พูดเนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่าเมสซี่ความคิดของเมสซี่นะครับ เขาคงคิดว่า ต่อให้รอไปยังไงบาร์ซ่าก็ทำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะขายนักเตะหรือคุณจะลดค่าเหนื่อยผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีมเนี่ยยังไงคุณก็ลงทะเบียนผมไม่ได้ นะแล้วก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องเงินด้วย นะครับ เพราะว่าต่อให้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่สุดเนี่ยที่สามารถจ่ายได้บาร์ซ่าก็คงลงทะเบียนเขาไม่ได้เขาก็เลย ก็ไม่จำเป็นจะต้องรอนาน ในเมื่อมั่นใจอยู่แล้วว่าในท้ายที่สุดยังไงบาร์ซ่าก็ลงทะเบียนไม่ได้ก็รีบตัดสินใจไปเลยจะได้ไปเตรียมตัวเพราะว่าอย่าลืมนะครับเมสซี่เขาไม่ใช่ว่าตัวคนเดียวแล้วเขาจะไปได้เลยคือเขาต้องให้ครอบครัวต้องหาโรงเรียนให้ลูกๆต้อง ไปหาที่อยู่ต้องไปหานู่นนี่นั่นจัดการหลายอย่างนะมันก็เลยต้องการเวลายิ่งเขารีบตัดสินใจเร็วขึ้นเท่าไหร่เขาก็มีเวลาในการไปจัดเตรียมความพร้อมนะก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นอันนี้ผมเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เมสซี่บอกว่าผมไม่อยากเจอกับสถานการณ์เดิมอีกอันเนี้ย แม่งยิ่งเจ็บเพราะอะไรเพราะว่า อย่างแฟนๆบาร์ซ่าเราเองเนี่ยนะเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมสซี่เรายังรู้สึกเสียใจเลยอะแล้วตัวเมสซี่เองเนี่ยเขาจะรู้สึก แย่ขนาดไหนอะตอนแรกสโมสรตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเขาแล้วเขาเดินทางกลับมาจากวันพักร้อนเนี่ยเพื่อเตรียมใจจะมาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าอยู่กับทีมต่อแต่สุดท้ายสโมสรแจ้งว่า เราต้องปล่อยคุณออกเพราะเราลงทะเบียนคุณไม่ได้ เจ็บจี๊ดและเมสซี่พูดย้ำว่าผมจำได้ดีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเดือนสิงหาคมปี 2021 จำเดือนจำปีได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา นะครับพอมาถึงตรงนี้ผมเข้าใจ นะเข้าใจจริงๆนะเข้าใจอย่างสุดซึ้งและเมสซี่ก็คงแบบไม่อยากให้นักเตะคนอื่นในทีมต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาอีกแล้วอ่ะต้องมาลดค่าเหนื่อยนะต้องมาโดนขายทิ้งเพราะเขาก็คง รู้ดีว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง นะครับ อ่ะทีนี้มาต่อเรื่องของข้อเสนอ นะ เมสซี่บอกว่าสำหรับผมนะ เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยบาร์ซ่าส่งข้อเสนอมาให้ผมดูแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยคุยเรื่องสัญญาแบบลายลักษณ์อักษรกันเลยด้วยซ้ำการย้ายทีมของผมไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินไม่อย่างนั้นเนี่ยผมก็คงเลือกจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียแล้วคำถามต่อมาทำไมเมสซี่ไม่เล่นให้กับทีมอื่นในยุโรปนะแฟนๆตั้งคำถามว่าทำไมไม่ไปพรีเมียร์ลีกล่ะ ทำไม ไม่ไป เล่นในอิตาลีหรือ ถ้าอยากเล่นบอลระดับสูงเนี่ย ทำไมไม่ต่อสัญญากับเปแอสเชนะเมสซี่บอกว่าผมได้รับข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆในยุโรปเยอะมากแต่ผมไม่เคยพิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำเพราะความคิดเดียวของผม คือถ้าต้องย้ายออกจากเปแอสเช นั่นคือการกลับบาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นในยุโรป ที่ผมจะเล่น แต่พอดีลกับบาร์ซ่ามันพังทลายลงไปเนี่ยผมก็อยากลองอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมนะตอนนี้มันก็เป็นที่ไมอามี่ผมเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่อยากจะออกจากสปอตไลท์ออกจากความสนใจสักหน่อยนึงคิดถึงครอบครัวของตัวเองเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวของผมมันรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ชีวิตฟุตบอลในรูปแบบที่แตกต่างออกไปแล้วก็สนุกกับวันต่อวันมากยิ่งขึ้นแน่นอนด้วยความรับผิดชอบและความปรารถนาที่เหมือนเดิมนั่นก็คือต้องการที่จะคว้าแชมป์ต้องการที่จะคว้าชัยชนะแต่ก็คงรู้สึกใจเย็นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะครับ สุดท้ายพูดในมุมของบาร์ซ่านะพูดถึงบาร์ซ่าบ้างเมสซี่บอกว่าผมติดตามบาร์ซ่าตลอดทั้งฤดูกาลเลยแล้วผมก็อยากให้บาร์ซ่าเนี่ยคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนเหมือนกับแฟนๆบาร์ซ่าทุกคนตั้งแต่ในปีแรกด้วยซ้ำไปผมมีการพูดคุยกับชาบีเยอะมากๆนะรวมไปถึงพูดคุยระหว่างเกมด้วย ก็มีการคุยกันเกมต่างๆพอจบเกมปุ๊บเนี่ยผมก็มีพูดคุยผ่านทาง WhatsApp กับชาบีผมมีความสุขมากๆนะที่แฟนๆเนี่ยตะโกนเรียกชื่อผมในสนาม Spotify คัมป์นูผมรู้ว่า ความรักที่แฟนๆมอบให้ผมเนี่ย จะคงอยู่ตลอดไป และมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมีตรงกัน เสมอ ผมจะอยู่ใกล้ๆกับบาร์ซ่าและผมจะกลับมาใช้ชีวิตในบาร์ซ่าอีกครั้งผมหวังว่าจะได้ช่วยสโมสรในสักวันหนึ่งเพราะนี่คือสโมสรที่ผมรักผมอยากขอบคุณแฟนๆบาร์ซ่าสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดที่ผมได้รับและก็ใช่ผมจะกลับมาที่สโมสรแห่งนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนบางทีอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นในสักวันหนึ่ง <laughs> นะครับ เมสซี่ยืนยันเองว่า จะกลับมาที่นี่ในตำแหน่งอื่นนั่นหมายความว่าบทบาทนักเตะ อาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเราจะ น่าจะไม่ได้เห็นเมสซี่ในฐานะผู้เล่นสวมเสื้อบาร์ซ่าลงเตะให้บาร์ซ่าในเกมอย่างเป็นทางการอีกแล้วแต่ก็นั่นแหละครับอาจจะกลับมาในรูปแบบของการเป็นเลขาฝ่ายเทคนิคนะกลับมาเป็นผอ.กีฬาหรือว่ากลับมาทำงานด้านบริหารอื่นๆตามที่เมสซี่บอกเอาไว้ นะครับแล้วก็เชื่อว่าเมสซี่จะ ดูเกมบาร์ซ่า นะเพราะว่าเวลามันต่างกันเขาก็อาจจะมีเวลาในการดูบาร์ซ่า ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นได้แวะเวียนมาเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งผมเองอ่ะ ผมก็จะถ้าเกิดว่าอย่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย นะครับ ผมก็อาจจะตามดูอินเตอร์ไมอามี่อาจจะตื่นเช้ามามากกว่าเดิมสักนิดนึงเพื่อมาดูเมสซี่ นะ เท่าที่พอจะทำได้นะครับส่วนเรื่องของข่าวสารแฟนๆก็ไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจที่ เป็นเรื่องที่มันควรจะเก็บมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปข่าวเช้ารวมไปถึงโพสต์ผ่านทางหน้าเพจของผมให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย นะครับก็ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า เข้าใจ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของเมสซี่นะครับแล้วก็ในมุมของบาร์ซ่าเองคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเยอะจนเกินไปมันเยอะเกินกว่าที่เราจะ ยื่นข้อเสนอดีๆสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อให้กับเมสซี่ด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้มันก็ต้องวกกลับไปเรื่องของการบริหาร ที่เมสซี่บอกว่ามีบางคนในสโมสรไม่อยากให้ผมกลับไป ด้วยกลัวว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นมาเตโอ อาเลมานีผู้อำนวยการสโมสรที่เคยมีข่าวออกมาหรือเปล่าหรือเป็นตัวของโจน ลาปอต้าเองอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับนอกจากตัวของเมสซี่เองนะแต่ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางหลังจากนี้นะกับอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรักเหมือนเดิมรักเสมอแล้วก็รักไม่เปลี่ยนแปลง นะครับพอหลังจากนั้นไม่นานบาร์ซ่าก็ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแถลงจากบาร์ซ่าสักเท่าไหร่นะครับ บาร์ซ่าบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนฮอร์เก้เมสซี่คุณพ่อของเมสซี่แล้วก็ตัวแทนเนี่ยได้แจ้งกับโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรถึงการตัดสินใจของนักเตะที่จะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่แม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากบาร์ซ่าโดยคำนึงถึงความต้องการของทั้งบาร์ซ่าและตัวของเมสซี่ให้เขาได้สวมเสื้อบาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่งประธานลาปอร์ต้าเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเมสซี่ที่ต้องการแข่งขันในลีกที่มีความต้องการน้อยลงห่างไกลจากสปอตไลท์และความกดดันที่ลดลง ทั้งลาปอร์ต้าแล้วก็ฮอร์เก้เมสซี่เนี่ยยังตกลงที่จะทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมการยกย่องที่เหมาะสมจากแฟนๆของบาร์ซ่าเพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวของเมสซี่ด้วย นะครับจุดที่ผมไม่ชอบคือทำไมบาร์ซ่าต้องบอกว่า เมสซี่ นะเลือกอินเตอร์ไมอามี่ทั้งที่บาร์ซ่ายื่นข้อเสนอให้ นะครับทั้งที่ความจริงเนี่ยบาร์ซ่าแค่ส่งไปให้ดูไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นไปให้เมสซี่ด้วยซ้ำไปอันนี้คือจุดแรก นะครับจุดที่2ทำไมต้องใช้คำว่า เมสซี่ตัดสินใจไปเล่นในลีกที่มีความต้องการน้อยลงทำไมถึงต้อง ไปแซะเขาแบบนี้อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมันมีคำพูดอื่นที่มันดีกว่านี้ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะ คือคุณไม่ต้องบอกว่าความต้องการน้อยลงคุณก็แค่บอกว่าเคารพที่เมสซี่เลือกเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แค่นี้ไม่ได้หรอมันจะตายเหรอวะคืออย่าแถลงให้ตัวเองดูดีในเมื่อ เราทำไม่ได้เองเราอย่าไปผลักว่าเป็นเพราะตัวเมสซี่ที่เลือกไปอินเตอร์ไมอามี่ไม่ใช่การย้ายมาบาร์ซ่าทั้งที่เราไม่สามารถแม้แต่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้เขาได้ด้วยซ้ำนี่คือจุดที่ผมไม่ชอบที่สุด นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าบูสเกตกับอัลบาจะย้ายตามเมสซี่ไปหรือเปล่าเรื่องนี้เมสซี่ตอบด้วยนะครับบอกว่าข่าวที่บอกว่าบูสเกตจะไปอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยณตอนนี้นะข่าวนี้เป็นเรื่องโกหก นะครับที่บอกว่าผมจะเล่นสโมสรเดียวกับอัลบาแล้วก็บูสเกตไม่เราไม่ได้ตกลงกันว่าจะไปเล่นสโมสรเดียวกันการตัดสินใจเลือกอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเป็นการตัดสินใจของตัวผมเองแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะทำอะไรต่อไปนะครับแต่ว่าตามข่าวเนี่ยก็ยังคงรายงานอย่างต่อเนื่องว่าทางอินเตอร์ไมอามี่อยากได้บูสเกตรวมไปถึงหลุยส์ซัวเรสด้วยนะตอนนี้ซัวเรสอยู่กับเกรมิโอในลีกบราซิลอยากได้ซัวเรสด้วยนะไปเล่นไปจอยกันที่อินเตอร์ไมอามี่นะก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วก็ล่าสุดผมเห็นมีข่าวกับทางอังเคลดิมาเรียด้วย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพื่อนรักของเมสซี่โอ้โหอินเตอร์ไมอามี่นี่เหมือนกับอยากจะเอาความสุข ของเมสซี่กลับคืนมาให้ได้มากที่สุดด้วยการเอาเพื่อนๆไปเล่นด้วยกันที่นู่น นะครับเนี่ยแล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าอินเตอร์ไมอามี่ยังคงต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเซร์คิโอ บุสเกตนะสำหรับฟาบริซิโอ โรมาโน นะครับก็เดี๋ยวรอดูก็ดีเหมือนกันนะถ้าไปที่นู่นกันเยอะๆเนี่ยแฟนๆบาร์ซ่าจะได้แบบติดตาม ที่เดียวเลยครบจบในสโมสรเดียว นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของลิโอเนล เมสซี่นะก็ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงหน้าเพจละกันแต่ว่าจากที่ผมดูวันนี้น่าจะครบที่สุดแล้วเท่าที่พอจะหาได้นะครับบางทีมันอาจจะต้องรอหนังสือพิมพ์ของสปอร์ตมุนโดเขาขายที่สเปนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะเอาลงในหน้าเว็บไซต์ตอนนี้ยังไม่มีนะอาจจะต้องรอทางต้นทางก่อนนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแฟนๆบาร์ซ่าก็ move on ต่อไปสู้ต่อไปนะเราก็ เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก็ลุยกับทีมชุดปัจจุบันแล้วก็หวังว่าการที่ไม่ได้เมสซี่เนี่ยจะปลุกให้สโมสรตื่นเพื่อยกระดับทีมเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยการเซ็นกับนักเตะคนอื่นอาจจะ ไม่ต้องถึงระดับเกรดเดียวกับเมสซี่ก็ได้นะครับแต่แค่เอา คนที่มันเชื่อว่ามาแล้วมันช่วยทีมเก่งขึ้นได้จริงๆเท่านั้นรอติดตามดูวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ